กอยากจะรู้ว่าอะไรต่างๆนานาอยู่ในกระเป๋าเราบ้างนะคะแล้วใช้กระเป๋าแบบไหนนะคุูค่ะลืมไม่พกกรปาแบงค์ค่ะพกสะระ่นเลยเออเป็นคนที่แบบว่าใส่ของในกระเป๋าอีกทีหนึ่งอะใช่โดนไอ้ป้ายยามานะคะเหมือนเหมือนแบบมีกระเป๋าเดลยวอร่เหมือนกันเนาะสวัสดีค่ะพวกเราคู่หูป้ายยานะคะคอณลี่ค่ะแล้วก็ไอ้นะคะก็วันนี้ราสองคนเนาะมาทำคลิปตามคำเรียกร้องแล้ว ก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับ what's in my bag นะคะทุกคนอยากจะรู้ว่าอะไรต่างๆนานายอยู่ในกระเป๋าเราบ้างนะคะแล้วใช้กระเป๋าแบบไหนนะก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยแต่ว่าคลิปนี้นะคะเรามีของมาแจกกันด้วยนะคะเราจะแจกเป็นของกล่องสุ่มของคู่หูปายานะ,ะถูกต้องคือจะบอกว่ามันคุ้มมากใช่ได้เยอะมากมีทุกอย่างอุปกรณ์แบบว่า <c oughs> <c oughs> อ่างเอยสกินแคร์เอยกันแดดเอยบาบ้าบารวมเครื่องหัวเครื่องผง ตัวมาหมดนะคะมันเป็นสิ่งที่แบบเราสองคนตั้งใจจะให้จริงๆนะคะซึ่งเราสองคนก็มีกติกาเหมือนกันอ่ะกะติกาไว้ยังไงบ้างเอยกติกาคือให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปเราจนจบเนี่ยนะคะบอกมาว่าชอบไอเทมอะไรเราสองคนอ่ะหนึ่งอย่างพอนะคะที่ชอบแล้วก็เขียนเหตุผลสั้นๆก็ได้ค่ะที่ชอบนะคะข้อที่2ก็คือให้บอกว่าตัวเองอะ่ะมีไอเทมอะไรที่แบบขาดไม่ได้ในกระเป๋าต้องพกพาเท่านั้นแบบว่าถ้าขาดไปรื้อสุด ขอะไปขัดใจอะไรอย่างเ <c oughs> งี้ยซึ่งเรานะคะก็จะประกาศผลกันในเพจของเราผู้หูป้ายานะคะในวันที่20เมษายนนี้นะคะซึ่งเป็นวันครบรอบที่เราทําเพจมา2ปีด้วยก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะแบบแปะลิงก์ไว้ใต้เดส c r i ิปชันบอกให้นะคะแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะแบบไปดูคลิปเนาะก็อย่าลืมบอกว่ากดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องของเราแบบว่าเป็นกำลังใจให้เราแบบว่าเยอะขึ้นด้วยนะคะเราจะได้แบบว่าทําคลิปต่อๆไปให้ทุกคนดู นะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูเลยดีกว่าว่ากระเป๋าเรามีไกันบ้างปกติไอซ์ทำงานประเภทไหนเนี่หนก็คือของไอซ์เนี่ยทำงานคล้ายๆกับที่ทำทำคลิปทำยูทูบนั่นแหละคือไอซ์เป็นคนทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็ปกติกระเป๋าที่พกในประจำวันเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนลุยๆนิดนึงกระเป๋าที่ไอพกอะ ก็เลยจะเป็นตัวนี้ทุกวันเลยน่าจะคุณหน้าคุณตากันดีก็คือของเจนทาวแมนนะคะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าผ้านี่เลยโทนแบ็กบบนี้ขอฮันลี่นะคะนี่ค่ะอันนี้ใบที่2แล้วใบแรกน้องได้แบบเน่าเสียชีวิตแล้วนะคะเป็นลองชอมนะคะนีโอไซสนะคะมีสายจะพายอย่างนีน้จริงไม่รู้เหมือนกันว่าไอแบกอะไรตอนเรียนไม่เคยขอดูไม่เคยขอดู <laughs> เอิงจริงป้าตอนเลียนกับตอนทางานอะแบกไม่เหมือนกันเลยตายยังไงก็อ่ะเดี๋ยวมาเปิดละกัน <Okay. S 1> เดี๋ยวจะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันยังไงอันนี้นะคะของไอชิรลจะเป็นมันนี เป็นหมวกมวใช่คือจริงๆอ่ะมันน่าจะเป็นไอเทมของคนปกติทั่วไปแหละเนาะที่พกเพราะว่าด้วยความที่ไอ้อ่ะทำงานคอเเน,นเทนต์ใช่ป่าล่ะไอ้อ่ะต้องออกไปนู่นไปนี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่อยอยู่กับออฟฟิศเท่าไหร่เพราะฉะน,นั้นอ่ะสิ่งที่ต้องพกอย่างแรกเลยคือหมวกเพราะเราไม่รู้ว่าฝนป่าอากาศจะเป็นยังไงถูกไหมคะทุกคนไอ้พกหมวกนะคะฮอนลี่พกลมค่ะนะแต่ลมลมอันนี้คือลมแบบว่าไอ้ก็อยวส่งลิงให้ข้างล่างเด้ติดฉลากแล้วกันคือมันเป<ร> <ๆ S 2> ็นออโต้นนะคะถ้ากด กดเปิดกดปิดอะไรเงี้ยเออแล้วมันแบบลายมันเนี่ยลายคืออย่างงี้เลยทุกคนเห็นไหมลายมันน่ารักมากเลยอออ่ะเลายแบบตึัวช็อปปี้ค่ะช็อปปี้แต่ถ้าหมวกอันนี้ไม่รู้พิกัดนะทุกคนคือซื้อมานานมากๆแล้วอะถ้าเกิดใครถามในคลิปก็ไม่ทค่หลิ้มอะต่อไปพกเลยค่ะสิ่งต่อไปที่เห็นนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ เสื้อฉันแบบมีความมีความกันร้อนกันหนาวกันร้อนกันหนาวแม้อันนี้คือเสื้อใหมพรมนะคะตัวนี้จําได้ว่าซื้อในไอจีนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเหมือนกันว่าเป็นไอจีอะไรก็จะเป็นเสื้อแบบนี้เลยเสื้อลายทางพอลลี่พบเป็นนี่คะ่ะของสําคัญห้างพัดกระเปา๋าเพื่อนให้มาแล้วก็ข้างในนะคะก็จะเป็น ใส่ชัดไอโฟนนั่นเองนะคะก็พกน้องตลอดทุกที่ไม่พกกเแบงค์ค่ะพกใส่ชัดเลยเอเหมือนกันใช่แล้ว่าเป็นคนใช้ขายกันพกกระเปาแบงมันหนักไงบางทีอะเนาะมันแบบเคลื่อนตัวยากอะไรอย่างเงี้ยชิ้งต่อไปแต่ขอคนคนหากระเป๋าดเรมอนได้ปะสุ่มสุ่กระเป๋าสุ่ม อันนี้คือ iPhone นะคะคือไอเจอแล้วก่อนว่าไอเป็นคนพกโทรศัพท์สองเครื่องเพราะว่าต้องทํางาน2เครื่องนะคะ <iPhone. S 1> <c oughs> ใช่เครื่องนึงใช่อันนี้คือเครื่องที่ถ่ายอยู่คือเครื่องไอเองแต่ว่าเครื่องนี้จะเป็นเครื่องทํางาน <c oughs> ก็เลยแบบเออต้องพกตลอดเวลาไอโฟน12โปตัวนี้ <c oughs> นะคะ เราก็พกนะคะแต่เป็นชิปอธรรมดานะคะเป็นเคสเียว่าฮอลลี่นเองนะคะก็ใช้แล้วก็น่าจอดูแบบมูเตลูกรุบๆก็มูเตลูดีแต่ว่ามูเตลูแบบหน้าจอที่ถ่ายอยู่อะไรอย่างนงี้คือสมัยนี้เอาจริงป้าทุกคนมันต้องมูเตลูเลยมันแบบหนึ่งทางจิตใจเออเรื่องยูนึงจิตใจอ่ะชิ้นต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นตัวนี่เลยอันนี้เป็นแอลกอฮอล์ซึ่งใครๆก็ต้องพกในยุคนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยของไอซ์อ่ะชอบตัวนี้นะมันหอมมากหอมมากรู้สึกคอลลีใช้เหมือนกันใช่ไหมใช้ของดีซีนะ ตัวนี้กดได้ในช้อปปี้เหมือนกันเดี๋ยวให้ลิงด้านล่างโอเคจ้ามันถูกมากรู้สึกแบบสามห้าสามอันร้อยอ่ะเออประมาณนี้ฮันลี่นะคะตอนนี้พบเป็นนี้แทนอ่ะอันนี้คือได้มาฟรีตัวเคสได้มาฟรีแล้วก็ข้างในอ่ะเป็นกลิ่นแบบนี้ให้ไอดมกลิ่นเหมือนลองแวงม่วงอ๋อใช่กีิ่่วงแต่ว่าซื้อมาเติมเองใช่เติมเองซื้อขวดใหญ่ขวดลิดอะไรเงี้ยที่จะใช่เพราะว่าบางทีเราใส่ ใส่ของปัดใช่ไหมไปข้างนอกเกี่ยวแล้วเดินไปเลยไม่ต้องพกกระเป๋าก็ยเอแบบนี้มันก็มันก็สะดวกเนาะทุกคนคิดว่าหลายๆคนจะจะบปกแหละสมัยเนี้ยมาชิ้นต่อไปนะคะชื่อของแบรนด์นี้ค่ะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะกระเป๋าตังค์ของโค้ดตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่าตัวรุ่นรุ่นเก่าแล้วแหละตัวเนี้ยมันก็แบบจะขนาดมือดีอะไรเงี้ยใส่ของได้เยอะใส่แบงค์ใส่อะไรไม่ต้องพับอะไรเงี้ยค่ะก็ชอบตัวนี้ต่อไปฮันลี่นะคะอ่ะอันนี้แล้วกันมี นี่เป็นซองกุญแจบ้านกระเป๋าก็เพื่อนให้มาก็<ะ>ใช้วัต่มาหาิาอะไรยังใช้อยู่นะคะถ้าเป็นกุญแจบ้านที่แบบพกประจำนะคะก็ประมาณนี้เด้อวันนี้เพราะว่ากลัวมันไปขูดกันอย่างอื่นก็เลยต้องหนีบไว้อย่างนี้เป็นคนที่แบบว่าใส่ของในกระเป๋าอีกทีหนึ่งอะใช่เออคือแบบมีความเรียบร้อยอะซึ่งต่างกับเราเิ้นชอญทุกคนเราแบบใส่เหมือนยำอะยำลงไปอะเออยำรวมยำรวม เหมือนแบบมีกอดดูริมม่อเหมือนกันเนาะของไอ้ชิ้นต่อไปเป็นอันนี้ค่ะเป็นแอร์พอร์ตอันนี้เพิ่งเปลี่ยนชิ้ใหม่น่ารักอ่ะมันเขียนว่าทอยสตอรี่นะทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่ะไอตัวตัวตัวที่เป็นตัวกระตูนเนาะมันก็ไม่ใช่ทอยสตอรี่หรอกแต่ว่าคือเห็นสีแล้วมันน่ารักมากจังเลยว่าพี่ออเดอร์ด้วยตัวนนี้ค่อนข้างรอนานแต่ว่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะจ๊ะถ้าเกิดใครสนใจโอเคต่อไปอะแอร์พอร์ตแล้วบ้างนี่นะคะแอร์พอร์ตโปรนะคะซึ่งสภาพข้างในก็ อ่าข้ามไปเถอะก็ใช้ประจําเพราะว่าขาดกันไม่ได้ใช่ไหมุจริงจริงมันเป็นความรักเป็นเหมือนกันป้าที่บบเป็นบุคคลที่เวลาขึ้นรถไฟฟ้าหรือขึ้นอะไรก็ตามจะแบบใช่ก็ฉันจ๋าฉัไม่คุยกับใครี่ซีหรือโลกส่วนตัวก็คือถ้าน้ำท่วมอ่ะไม่จมนะเพราะว่าโลกส่วนตัวก็คือไม่หล้เรื่องอุ้ยทำไมแบบรู้สึกของในกระเป๋าพวกเราสองคนเยอะอยู่กันของไอ้นะคะฮอลลีต้องภูมใจแล้วสิ่งนี้ เพราะว่าอะไรฮอลลี่จะเป็นบุคคลที่รู้ว่าตอนเรียนทําไมคะไม่พกร่มแล้วก็ขอเงาหน่อยฝนตกแล้วฮอลลี่ไปด้วยไปด้วยบุกให้พกร่มไม่คือเหตุผลที่พกร่มตอนทํางานแล้วอมมีฉันถูกต้องเพราะว่าไม่มีเ่อนอยู่ข้างแล้วสองคือเวลาไปทํางานอะด้วยความไปทํางานนอกออฟฟิศกันทุกคน ฝนฟ้าอากาศใช่ปะก็เลยต้องพกลมก็เนี่ถึงบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนต้องภูมิใจที่สุดตั้งแต่อยู่ในกระเป๋าว่ะฉันพกลมสักทีแล้วคือเป็นลมที่แบบเพิ่งกดมาเองในช็อปปีด้วยเป็นไงเปลี่ยนแปลงปะภูมิใจปะของฮันรีเป็นอะไรของนี่เป็นอะไรเครื่องสำอางพกปะเค่องสำอางน้อยนอยแต่หก อ่คือเราอ่ะจะพบเป็นอันนี้อันกระเป๋าได้มาฟรีจากโซลัวนะคะซึ่งตอนเช้าเราอ่ะจะไม่แต่งหน้าไปทํางานแต่ว่าพกไว้ว่าเผื่อฉุกเฉินจะต้องแบบสวยกระทันหันนิดนึงให้แบบดูไม่เป็นเออศพน้อยข้างในก็จะมีอะไรที่แบบว่าเป็นแป้งคิวเพลสนะคะแล้วก็เป็นลิปมันนะคะอันนี้เป็นบ i ูมิงกอสนะคะของโฮมชูไมฮาร์ดของพี่อูนเหมือนกันนะคะอ่ะว่าแล้วก็โชว์ เออมันมีความกอดเอ้ยเนาะกอดเอ้ยกอดใจจริงโอเคอ่ะต่อเลิกเลืกไม่ใช่รีวิวคุชชั่งอ่างนะค่ะเป็นอันนี้โดนไอ้ป้ายยามานะคะอันนี้ชื่อสีอะไรอะสีสิบสามฉีส่วนเหมือนกันสีส้มส้มส้มแบบว่าก็ความเป็นเนื้อเวลเวตอะเออจะเห็นไหมเห็นเนื้อไหมรู้สึกแบบเนื้อมันจะนุ่มปากอะทุกคนคือถือว่าดีต่อไปนะคะอุ้ยอ่ะ ขอเล่าเท้าความคืออย่างนี้ฮอลลี่เนี่ยจะเป็นคนที่แพ้ยุงตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็คือแบบไม่ได้เลยนะไปที่ที่มียุงอะเงคือต้องต้องคกอ่ะเออเมื่อรู้สึกเมื่อก่อนไม่พกป่ะไม่พกมันเป็นปีสามปีสี่ที่แบบแพ้ยุ่งจัดจัดเลยทุกคนแพ้ชนิดที่แบบคันมากๆเลยป่ะแดงเออแดงแบบภูมิใจอันนี้คือสิ่งที่ไอภูมิใจที่ว่าเพื่อนพกจะไปกันยุงอะไรอย่างเงี้ยเชื่อ่พกลิปจีเแื่นยัเิ่งชมเนา มันเหมือนกับสี้อรองเท้าไงเพื่อนรองเท้าผู้หญิงมันจะมีลิดเดียวไม่ได้ปะอันนี้ของชิเซโดนะคะเป็นสีเอ็กโซติกเลดมีเอ็กโซติกเอดอันนี้เป็นสี d i สโรเบตห้าศูนย์หใช่อันนี้ชมพูค่ะอุ้ยสีนี้สวยเราก็มีเหตุผลในการเลือกสีปะเปเอ้ยสีนี้สวยจังสุดปังคือคือของเรากลายเป็นดูกระเป๋าเด็กผู้ชายไปเลยของไอ้ก็ โอ๊ยไม่อยากโชว์เลยอะคือแบบของฮันรี่เขามาเป็นแบบเก็บสายเรียบร้อยยากดุของเรา ก็ถือว่าพกเปล่าจริงๆที่ชาร์จของ iPhone ใช่ป่ะเป็นไอเทมที่ไออะพกไว้ไม่ว่าจะกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่แบบเล็กแค่ไหนแบบเล็กแค่นี้ก็ต้องพกที่ชาร์จไอโฟนเพราะเป็นคนที่กลัวแบตหมดกลัวแบบเอ้อติดต่อใครไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้มันดีเพราะว่ามันเป็นหัวแบบปาชาร์จด้วยเนาะเออใครสนใจก็แบบลองไปตามที่ iPhone ดูมันชามากไวมากไวมากจริงของไอจะมีอุ้ยค่ะไอเลยแค่แบบ2อย่างทั่วแต่ว่าอีอยาเป็นกระเป๋าทุกคนก็เอานี้ก่อนละกันอันนี้ เห็นอย่างนี้นะคะมันคือซองใส่แมสอืมอันนี้ก็คือกดมาจากในช้อปปีเหมือนกันก็คือข้างในก็ไม่มีอะไรทุกคนมันก็แค่แบบว่าใส่แมสได้หลายๆอันอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือพกสำรองไว้เนาะเผื่อแบบเวลาแบบไปข้างนอกแมสขาดอะไรเงี้ยคือมีเหตุการณ์ือนใช่ใช่ที่แบบแมสขาดแบบหลุดออกจากปากเลยอะแล้วตอนนั้นแบบเลิกเลิกมาเร้จะทำไงอะไรเงี้ยก็เลยกันว่าเออพกสำรองไว้นะคะเป็นสิ่งที่แบบสาวๆคนจะพกไว้อะอลลี่ อันนี้กระเป๋าใบใหญ่ในที่สุดในกระเป๋าอินทไอ้บอกเลยค่ะเป็นคนพบกระเป๋าในกระเป๋าที่นี้แล้วคมเพี่เราเดินกลับบ้านแว่งกันแดก เราทําเลสิกมาแล้วมันมางทีมยนแพ้แสงแสบตาก็ต้องปกไว้อ่าแล้วก็มีแว่นสายตาเพราะว่าทางานหน้าคอมมันก็จะแบบว่าเอะเป็นแว่นแบบกองแสงอะไรเงี้ยอันนี้แว่นของ B first นะคะเดี๋ยวารานะใส่ลิงไว้ให้เอยแต่ทุกคนมันมันรู้สึกว่าเออมันกองแสงจริงๆนะรู้สึกแบบสบายตาอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยเหลืองแล้วด้วยของ B first ใช่ค่ะแล้วก็กระเป๋าตังในกระเป๋าทีนึงนะคะเพราะว่าเรากลัวทําแบบ ทำเป็นรอยมาเออ<ๆ>อันนี้นะคะสุดที่รักให้มานะคะน <laughs> ีก็ไรก็แบบว่ามีเศษเหรียญนิดหน่อยไม่ค่อยกล้าใส่เยอะกลัวมันเลอะนะคะเพราะมัน<ๆ>สีขาวแล้วก็แล้วก็มีบัตรทั่วไปอะไรอย่างนี้แบบ เราก็ไม่คนะ่อยมีเยอะแล้วก็ตังก็ไม่ค่อยมีเยอะของไอซ์เหลืออย่างสุดท้ายในกระเป๋าแล้วแปลกมากเห็นไหมเป็นคนแบบว่าไม่ได้พกอะไรเยอะแยะทุกคนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าคล้ายๆกับของม่อกีอ้กเลยใช่ไหมข้างในตรงนี้นะไอซ์จะพกสีพกคือหนึ่งกระดาษซับมันคะ่ะอันนี้ของแฮปปี้ซันเดย์แล้วก็พกหวีจ้าเป็นมนุษย์พกหวีเอ๊ะแต่มันเหมือนมันติดพกหวีนะคะอันนี้กะาษมิก้มา ะะแล้วก็มีนี่ค่ะอันนี้เป็นยางมัดผมถึงจะผมสั้นแล้วแต่บางทีแบบอากาศร้อนอะ่ะใช่ทำงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบมัดมัดไปนะคะแล้วก็มีน้ำยาหยอดตาอันนี้น่าจะของญี่ปุ่นนะหลายๆคนน่าจะเคยใช้อ่ะสำหรับคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยของลินซี่แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นกระจกเอาพกพาบแบบเวลาเติมลิปเติมอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็มีน,นี่ที่หนีบก็คือเครื่องหนีบหัวนะคะถึงแม้ว่าเราจะผมสั้นเราก็ต้องมีเครื่องหนีบ ปากกาก็พกจ้ะแม่พูดเลยนะจุดนี้เพราะว่ายุคนี้โควิดแล้วถ้าเราใช้ปากาการ่วมกับคนอื่นมันก็เสียติดเชื้อถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยพกเป็นของตัวเองไว้เลย ยาดมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลดใจคนไทยทุกคนโลดใจคนไทยทุกคนแต่อันนี้ก็แบบน่าจะเป็นของพิเปกเอออันนี้เก่าและเก่าแล้วแต่ว่าแบบยังหอมมากๆเลยอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็มีอะไรอ่ะเศษเศษนิดนึงขนนั่งเลยยางมันจเป็นนังนองนังยางอะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆควรต้องแบบหากล่องหาอะไรใส่ไงแต่ว่าวันนั้นรีบอันนี้เร็วอันนี้เรลลเรลลไหมยอันนี้เร็วจริงคือไม่ได้เค็กระเป๋าเลยแล้วคือแบบรีบเนี้ยใส่ยัดยัดยัดไปอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะของฮอนลี่ก็ใกล้หมดแล้ว คือเป็นคนแบบว่าเป็นกระเป๋ายาเครื่องที่เราแพ้อยู่ใช่ไหมเราก็ต้องมียาทาแก้คันติดตัวเออเลยเพราะว่ามันแดงอ่ะมันแดงมากอ่ะแล้วก็มีแอลกอฮอล์แผลนะคะอันนี้ไว้เช็ดแบบตามที่ยงต่างอ่ะยากันยุงแบบซองแบบคีมก็แล้วก็มียาแก้แพนคะนี่กินไปแล้วนะคือวันทีแพ้อยู่จนต้องกินยาเพราะว่ามันแบบมันคันอะไรอย่างงี้ใช่อันนี้คอนแทนต์หมดแล้วปวดท้องเมนนะคะแล้วก็มียาแก้ปวดท้องเสียอวกอะไรเนี้ยคือ ไว้เชื่อและว่าเป็นตัวอย่างเตือนที่แล้วก็มียาแก้ปวดหัวนะคะอันนี้ก็อะยิวเฟนธรรมดาแล้วก็มียาดมค่ะอันนี้ก็สาวไทยอะนนู้นอะดมเบรมโชว์ทีจังหวะนี้นะคะทํางานประจงประจาออฟฟิศเอ่ยนะคะก็ต้องมีติดไว้นะครบางทีดมทะลุแมสกเนี้ยฮอลลี่นะคะใกล้หมดแล้วด้วยความที่ข้างในลองชอมแบบมันจะมีมันจะมีข้างหน้าแบบ เล็กๆข้างหน้าแล้วก็เล็กๆข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะมีซ่อนของนิดหน่อยอันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าจอมือถือมีอะไรเผื่อแบบสกปรกไม่ไหวต้องเช็ดคนนี้เขาเป็นคนละเอียดจริงๆนะแบบเขาพกทุกอย่างเจี่ะทุกคนแล้วก็มีหวีที่ไอนะคะแล้วก็อะไรน้ําหอมน้าหอมนี่ไอไม่เคยดมเอสเตอร์โรเดอร์เฟสเชอร์ไอหอมหอมหอมพไว้เพราะว่าบางทีลืมลืมฉีดตอนเช้าแล้วแบบไม่มีกลิ่นมันเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาเด็กอออ่ะ last วันแล้ว นั้นปาทียมค่ะอันนี้ใช้เป็นกระป๋งนะคะวิสลูคือทำเลสิกมาเขาไม่ให้ใช้แบบเป็นบักเบมื well อนไอช่ไหมใช่ใช่เขาว่าใช้แบบเป็นกระป๋งมากกว่าเพราะมันสไตล์มากกว่าอะไรเงี้ยอืมก็แล้วแต่คนชอบนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะรู้สึกว่าแบบกระเป๋าเราสองคนค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีความแตกต่างนะมันมันก็จะแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะถ้าลุยๆก็แบบน่าจะแบบของไอเนาะแบบว่าลุยๆหน่อยเงี้ยของอนจะมีความแบบว่าอุ้ยทุกอย่างแบบพกติดตัวไว้แบบกันตายกันอะไรสุดยอดมากใช่ค่ะเย้ เป็นไงกันบ้างคะกับไอเทมของเราสองคนนะคะในกระเป๋าลบกันไหมคะมีใครเหมือนเราบ้างก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างหรือเล่นเกมกันด้วยก็แบบว่าใครดูแล้วถูกใจไอเทมไหนอะเนาะก็แบบอย่าลืมไปเล่นเกมกันนะที่แบบเราได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าแบบเอออะไรนะข้อแรกก็คือข้อแรกก็คือชอบไอเทมไหนของเราสองคนหนึ่งชิ้นใครถูกใจของไอใครถูกใจของฮอลลี่ได้หมดเลยแล้วก็อ่ที่สองก็คือบอกว่าไอเทมของตัวเองในกระเป๋าที่ขาดไม่ได้นะคะคืออะไรแล้วก็เหตุผลด้วยว่าทําไมนะคะอยาก ใช่ก็คือแบบสามารถพิมพ์มาในใต้คอมเมนต์ u t u b e ได้เลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราสองคนก็จะแบบไปคัดกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็จะแบบคนดผ่้โดนใจแล้วก็เลือกผู้โชคดีมาหนึ่งท่านนะคะรับของสุกจุ๊กเลยค่ะใช่แล้วก็อันนี้สามารถเล่นได้ถึงวันที่19เมษายนนี้เลยนะคะซึ่งเราจะประกาศผลวันที่20เมษายนในเพจคู่หูป้ายาก็อย่าลืมแบบว่ากดกระดิ่งหรือกดติดตามเพจและ YouTube เราไว้นะคะเป็นกำลังใจนะคะจะได้มี คลิปดีๆนะคะแล้วก็องมาเจกทุกคนเยอะๆเลยก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่อหรือเราจะมาทำอะไรกันก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะโอเควันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันนะคะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะบายบายบ๊ายบาย,บาย,บาย